ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับคงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ หลังจากที่ริโมโรสามารถเอาชนะเมลิมได้แล้ว กีได้กล่าวขึ้นมาว่า น่าประทับใจจริงๆเลยนะเจ้า ที่ล้มเมลิมลงได้ แต่ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ข้าคงต้องกำจัดเจ้าทิ้งไป ปล่อยให้เจ้าที่เป็นตัวแปรอื่นเข้ามาแบบนี้ มันจะทำลายสมดุลกระดานหมากไปตลอดกาล ได้โปรดอย่าแค้นเคืองข้าในภายหลังเลย ริโมโรข้าจะจำชื่อของเจ้าไปตลอดกาลนับตั้งแต่ตอนนี้อย่าโกรธกันเลย กีได้พูดออกมาอย่างเสียดายในความแข็งแกร่งของริเมโรแข็งแกร่งก็จริง แต่ว่าแข็งแกร่งจนเกินไป กระดานของกีและลูนาลาสมดุลแห่งพลังทั้งหมดนั้นได้พังทลายลง ตอนนี้ยังมีเรื่องแย่ๆที่ทำให้สมดุลได้พังเกิดขึ้นมาตลอด กีคิดว่าริโมรุนั้นสุดยอดจนอยากจะเก็บเอาไว้เป็นลูกน้องใกล้ตัว หรืออย่างน้อยก็เป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ว่าคงจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ กีได้เรียกดาบระดับก๊อดของตนเองออกมา สิ่งนั้นมันสุดยอดมันคือสุดยอดอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ของที่ถูกส่งมอบให้กับจอมมารตนแรกโดยพระเจ้าเองโดยตรง เซไคที่แปลว่าโลก หมายถึงตัวของเขาเองจะกลายเป็นผู้ปกครองแบบเบ็ดเสร็จของโลกใบนี้ในอนาคต และในตอนนั้นริมุรุได้คิดในใจว่า เดี๋ยวอะไรนะ จัดการฉันงั้นเหรอ ไม่เหมือนที่คุยกันเอาไว้เลยนี่หว่า นี่ตัวของนายจะบอกว่าให้ฉันเป็นจอมมารน่ะ ซวยๆแล้วงานนี้ ดาบเซไคของกีและดาบริมุ ดาบเซไคของกีกับดาบเวลด้านาวาของริมุรุได้เข้าปะทะกัน เริ่มขึ้นแล้ว การโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวของจอมมารกีคิมสันริมุรุเองก็รับมือกับแม่ริมมาอย่างยากลำบาก ตอนนี้กีก็ดันมากระโดดเข้าร่วมวงเข้ามาในซีนนี้อีกด้วยริมุรุเองก็อยากจะหลั่งน้ำตาเลือดออกมาตั้งแต่ตอนนี้เลย ให้ตายสิ ชีวิตที่สามของฉันก็ขออยู่อย่างสงบได้ไหมฟ้า เดี๋ยวนะ ถ้าฉันโดนกำจัดก็แปลว่าคนอื่นๆเองก็ต้องโดนด้วย แย่ละ ด้วยความคิดแบบนั้นริมุรุได้กล่าวขึ้นมาว่าเวลดาลาแผนพังแล้ว ใช้แผนสำรองเลยริมุรุตะโกนออกมาให้เวล ริมุรุตะโกนออกมาให้เวลดาลาได้ฟัง แผนความสงบมันพังลงไปแล้ว ซึ่งริมุรุจึงไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้ เวลดาลาก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวแล้วในที่สุดหลังจากที่นิ่งอยู่เฉยมานาน เวลดาลาได้พูดขึ้นมาว่าเกียฮ่าฮ่า เจ้าช่างเป็นเพื่อนผู้เหนื่อยยากของข้าจริงๆเลยนะ ต้องให้ข้าคนนี้ต้องลงมือช่วยอยู่ตลอด เอาสิชีวิตของข้าและเจ้าเป็นของกันและกันอยู่แล้ว มาสร้างความโกลาหลที่พวกเราต้องการกันเถอะเย้ฮ่าฮ่า เวลาได้ปิดมังงะเสียงดัง เขาได้ยืนขึ้นและกล่าวสุนทรพจน์ของตนเองออกมาแบบนั้น ทางฝั่งของริมุรุก็ได้แต่คิดว่าได้โปรดเถอะเวลา ถ้าไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้ คนเขาจะคิดว่านายขอฉันเดทอยู่นะ แล้วก็หยุดเอาประโยคแปลกๆจากมังงะมาใช้ได้แล้ว การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นมาแล้ว สองพลังที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้กำลังจะเข้าปะทะกัน กีคิมสันและริมุรุเทมเพส แต่ว่านั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่เกิดขึ้น กองกำลังของพวกเขาทั้งสองฝ่ายเองก็กำลังจะห้ำหั่นกันเช่นเดียวกัน มังกรน้ำแข็งขาวเวลซาร์ดและมังกรวายุสลาตันเวลดาลา ได้เข้าปะทะกันเอง กำแพงของเจ้ามันกีได้แตกพ่ายลงจากทุกทิศทุกทาง นอกจากประตูแห่งนรกได้เปิดออก ห้องประชุมใหญ่ได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ผืนดินแห่งน้ำแข็งและลมกรรโชกได้ปรากฏขึ้น จากการปะทะกันของมังกรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองตน โดยที่ผู้สนับสนุนเวลาล่าก็คือเทตราซาและดิอาโบ เลนและมิซาลี ปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นสีน้ำเงินและสีเขียวกำลังจะไปร่วมกับเวลซาร์ดเพื่อให้จำนวนของทั้งสองฝ่ายนั้นได้เสมอกัน แต่ว่าทั้งคู่กลับถูกขัดขวางเอาไว้โดยที่ยักษ์มารชิออน และจักรพรรดิแห่งแมลงเซกิออน ที่มาดักทางเอาไว้ทั้งสิ้น วันโพกีฟแห่งความวุ่นวายนี้ได้นำพาสิ่งนั้นมาแล้ว การพังงาดของขุมอำนาจใหม่ที่มาเพื่อโค่นล้มขุมอำนาจเดิม นั่นคือเรื่องราวที่จะถูกเล่าขานกันต่อจากนี้ การขึ้นสู่อำนาจอันเป็นตำนานที่สั่นคลอนทั่วทั้งโลกใบนี้ ด้วยมหัตภัย ริมุรุและกี พลังที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้ทั้งสองกำลังจะห้ำหั่นกัน โดยที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน ในขณะที่ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้น รอบตัวของลาเอล ห้องที่ห้อมล้อมไปด้วยความมืดมิดอะไรที่จุดสิ้นสุดด้านข้างของเขาเองก็คือคาเรลาและอาเกลาที่เพิ่งจะผ่านศึกหนักใหญ่กับจักรวรรดิมา พวกเขากำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการร่วมวงสนับสนุนณงานเลี้ยงของเจ้ามาร ชิเอลได้บอกว่าในตอนนี้งานฉลองจริงได้เริ่มขึ้นมาแล้ว กีก็กำลังปะทะอยู่กับนายท่านอยู่ เวลล่าเองก็กำลังปะทะอยู่กับเวลซาร์ ลาเอลและคาเรลาจะต้องหาจังหวะที่ดีมากพอในการปรากฏตัวที่วันโพกีฟถ้าโผล่เบียดผิดจังหวะก็อาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพวกก่อความไม่สงบ และอาจจะมีปัญหากับเจ้ามารตนอื่นๆ ดังนั้นจังหวะเองก็คือสิ่งที่สำคัญ ระหว่างนี้ก็เตรียมความพร้อม แล้วค่อยบุกเข้าไปในตอนที่ชิเอลได้อนุญาตให้เริ่ม และลาเอลได้กล่าวขึ้นมาว่านี่คาเรลาเราขอยืมปืนของเธอหน่อย พอได้ยินเช่นนั้นคาเรลาก็ตอบว่าเข้าใจแล้วค่ะ คาเรลาได้ยื่นปืน รีวอลเวอร์ของเธอให้กับลาเอล โดยที่ไม่รู้เลยว่าในตอนนี้แผนการของลาเอลนั้นมีอะไรอยู่ในใจ ชิเอลได้วิเคราะห์ของที่ได้ส่งไปให้เสร็จสิ้นแล้ว ในตอนนี้มีของเหลืออยู่ได้ส่งกลับมาบ้างแล้วด้วย Castle Card ได้กลายเป็นของหลักอยู่ในตัวของนายท่านแล้ว ที่ตีกลับมาก็คือกระสุนปืนที่ถูกวิเคราะห์มาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เสื่อมสภาพในการทำลายล้างไปเลยลาเอลได้ใส่กระสุนปืน ลูกปืนที่รุนแรงที่หยุดยั้งได้แม้กระทั่งมังกรมารลงในคลังกระสุนปืนของคาเรลาก่อนที่จะโยนปืนนั้นกลับไปให้คาเรลา และลาเอลก็กล่าวว่าหลังจากนี้กระสุนปืนของคนที่ชื่อว่าทัศยะคนโดนั้นจะมีประโยชน์แน่ๆ ให้ใช้สำหรับการจัดการกับพวกกระดูกหนาที่จัดการได้ยากเท่านั้น ในที่นี้ที่พวกเรากำลังจะไป ศัตรูคือมังกรที่แท้จริงอีกตน มังกรน้ำแข็งขาวเวลซาร์ด เมื่อสถานการณ์ได้พร้อมแล้ว พวกเราก็จะบุกเข้าไปในทันที เตรียมตัวเอาไว้ด้วย ลาเอลได้กล่าวแบบนั้น หากว่ากระสุนนั้นได้ถูกยิงใส่เวลซาร์ดแล้วก็ อาจจะพอหยุดยั้งเอาไว้ได้ และสร้างจังหวะได้พลิกเกมสำคัญได้ด้วย ในตอนนี้ก็ต้องพักผ่อนเอาไว้ก่อน พวกเขาก็อยู่ในวันโพกิฟแล้ว แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะขยับตัวอะไรทั้งนั้น ทำได้เพียงแค่พรางตัวอยู่ในมิติจินตภาพ ที่คนภายนอกตรวจจับไม่ได้ ลาเอลได้ใช้ การสร้างควบคุมพลังงานอะไรขีดจำกัดทั้งหมด เพื่อสร้างโซฟาส่วนตัวให้กับทั้งตนเองและคาเรลาอาเกลารวมถึงได้มอบป๊อปคอร์นให้กับทุกคนด้วย และต่อจากนั้นซีรีส์ก็เริ่มฉายขึ้นมาแล้วซีรีส์ในการต่อสู้จริง และเอลก็ไม่ได้อู้งานหนา ได้โปรดอย่าเข้าใจผิด เพียงแค่ระหว่างรอเวลานั้น พวกเขาจะต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่เฉยๆความบันเทิงเองก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาความกระชุ่มกระชวยของจิตใจอยู่เหมือนกัน อย่างที่ชื่อเอลคนนั้นเองก็มีอัลบั้มภาพต่างๆที่น่ารักของนายท่าน รูปแต่งหญิง รูปในตอนเบลอ รูปแวบแววหรือแม้แต่รูปหลุดของนายท่านก็ถูกเก็บเอาไว้เป็นปึกๆ เอาไว้ดูเล่นในเวลาว่าง นี่ลาเอลแค่ดูซีรีส์เอง ถ้าเทียบกับชื่อเอลคนนั้นแล้ว ลาเอลก็นับว่าเด็กๆ ในการเก็บภาพหลุดเหล่านั้นเอาไว้ มันผิดกฎหมายไม่ใช่เรื่องไงนะ ในขณะที่ลาเอลได้ใช้ความคิดคาเรล่าได้กล่าวขึ้นมาว่า นายท่าน เราจะไม่ไปช่วยคนอื่นๆจริงๆหรอ เราเองก็ยังไม่ได้มีผลงานที่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะ คาเรล่าได้พูดแย้งขึ้นมา เพราะว่าตัวของเธอเองนั้นยังไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลย การปะทะกับคนโดคนนั้นเธอเองก็พ่ายแพ้ การต่อสู้กับเวลกิน เธอเองก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรใดๆเลย ถ้าสร้างประโยชน์ไม่ได้คาเรล่าก็กลัวว่านายท่านจะไม่เอ็นดู และลาเอลก็ตอบว่าน่าน่า เราต้องหาจังหวะเปิดตัวที่ตาตึงใจเสียหน่อย แล้วก็นะ คนที่จะไปก็มีแค่เรากับคาเรล่าก็พอ ด้านนอกนั้นมันน่ากลัวมาก ไม่คิดว่าคุณอาเกล่าจะรอดได้นานหรอก รับทราบแล้วค่ะ นายท่าน รับทราบแล้วครับ อาเกล่าและคาเรล่าได้ตอบรับ และแล้วเวลาว่างที่นั่งดูหนังซีรีส์ของลาเอลก็ดำเนินต่อไปสักพักหนึ่ง ก่อนที่จังหวะการปรากฏตัวเท่ๆจะมาถึง อาจจะต้องให้เวลาเสียหน่อย บนภูเก็ตวุ่นวาย ตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดหลายๆตนและหลายด้านก็กำลังจะต่อสู้กันเอง พลังงานแกนเวทได้ผันผวนมากมาย ได้สร้างสถานการณ์ยากต่อการที่จะอยู่รอด แค่ออร่าน้ำแข็งขาวของเวลซัสนั้น ก็สาหัสมากพอแล้ว พวกจอมมารหน้าใหม่อย่างเฟนและคาเลออนได้สลบลงไปแล้ว พอไม่มีกำแพงของกีได้ป้องกันเอาไว้ ทุกอย่างที่เคยโหมอยู่แต่ในวงแคบๆได้แพร่งพรายออกไปทั่ว คนอื่นๆเองก็ยังอยู่ได้ยากเลย ดากูริว ดีโน ลามาเลส ลูเมนัส และเลออนไม่มีปัญหาอะไร พวกเขาแข็งแกร่งกันมาก จนสามารถทนอยู่ได้ แม้ว่าจะยากลำบากแต่ก็ไม่ได้สลบไป แต่ว่าลูกน้องของพวกเขานั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ผู้ที่แข็งแกร่งแต่ละคนก็ห่อหุ้มร่างกายของลูกน้องเอาไว้ด้วยออร่าที่แข็งแกร่งของตัวเอง เพื่อไม่ให้พวกเขาได้สลบลงไปและอยู่รอด ดากูริวนั้นแข็งแกร่ง เขาไม่จำเป็นที่จะต้องห่อหุ้มร่างกายของตนเองเอาไว้ด้วยอะไรทั้งนั้น ดีโน่ต่างหากที่เป็นฝ่ายที่ถูกห่อหุ้มด้วยออร่าของดากูริวปกป้องเอาไว้ ทางด้านของลูเมนาเธอนั้นก็อดทนออร่าระดับนี้ได้สบายๆ เมื่อก่อนได้คลุกคลีอยู่กับพี่ใหญ่สุดของตระกูลมังกรอย่างท่านผู้นั้น เป็นว่าเล่นเลยด้วย ต้องบอกว่าได้ชินชาไปแล้วดีกว่า ส่วนลูกน้องของเธออย่างลอยและกุนเธอ เธอเองต้องห่อหุ้มออร่าเอาไว้ให้กับพวกเขาตลอดเวลา เพื่อไม่ให้สลบหรือว่าตายไป เลออนห่อหุ้มตัวเองและลูกน้องอย่างสมบูรณ์ ด้วยรูปแบบธาตุของแสงที่บริสุทธิ์ที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีแรงกดดันทะลุผ่านมาบ้าง การป้องกันของพวกเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ ต่างกัน ลามาริสที่พลังหวนคืนกลับมาแล้ว ก็คือผู้ที่มีเขตแดนป้องกันที่สมบูรณ์แบบที่สุด เธอได้ลงทุนช่วยแม้กระทั่งเจ้ามันคาเลออนและเฟย์และลูกน้องของพวกเขาให้รอดพ้นด้วยการห่อหุ้มพวกเขาเอาไว้ด้วยเลย เพราะเห็นว่าร่วมมือกับริโมโรก็เลยจะปล่อยให้ตายไปไม่ได้ เอาไว้เดี๋ยวใช้โอกาสนี้ขอมังงะแบบพิเศษจากริโมรุด้วยดีกว่า ถึงจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรฟรีๆนะ บอกเอาไว้ก่อน ทางด้านของเวดาลาที่กำลังต่อสู้อยู่เขาได้กล่าวขึ้นมาว่า เย้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่สาวข้าได้เปลี่ยนไปแล้วนะ อย่าทำเหมือนกับว่าข้าคนนี้ยังเป็นเด็กอยู่สิ เวดาลาได้พูดเสียงดังที่ได้ยินไปทั่วพร้อมๆกันนั้น ก็มีเสียงลมเกิดขึ้น สิ่งที่ต่อต้านความเย็นเยือกของเวลซาร์ผู้สร้างดินแดนแห่งน้ำแข็งอยู่นั้นก็คือเวดาลา สายสัมพันธ์มังกรเช่นเดียวกันกับเวลซาร์ เขตที่เขาได้สร้างขึ้นมานั้นก็คือหุบเขาแห่งพายุที่พัดปลิวทุกละอองน้ำแข็งได้ทิ้งไป และเวลซาร์ได้กล่าวขึ้นมาว่าแม้แม้เวดาลาเจ้าเองก็มาถึงจุดนี้แล้วงั้นหรอ จุดของผู้ที่แข็งแกร่งที่ครอบครองราชาแห่งสกิล ทันที่เพิ่งจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยนะ เวลซาร์ได้ตื่นเต้นขึ้นมาในทันทีเมื่อรับรู้ถึงเรื่องราวนั้นรอยยิ้มอันน่ากลัวของเวลซาร์ได้มองลงไปยังน้องชายของตนเอง ด้วยสายตาอันเย็นเยือกพร้อมๆกับพายุน้ำแข็งในเขตแดนของเธอได้โหมกระหน่ำขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง และเวดาลาก็ได้ตอบคำถามของพี่สาวว่า ยะฮ่าฮ่าถูกใจใช่ไหมล่ะพี่สาวต้องขอบคุณริโมรุสหายของข้าเลยนะ ราชันแห่งความถ่องแท้ของข้าแม้ว่าจะไม่ได้มีพลังโจมตีที่น่ากลัว แต่ก็เป็นสุดยอดของสายวิเคราะห์ประเมิน เวดาลาได้เชิดหน้าใส่พี่สาวของตนเอง แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เวดาลาก็ไม่ได้กลัวแม้กระทั่งความตาย เขารู้ดีว่ายังไงสา ถ้าจะต่อสู้กับพี่สาวของตนเองที่แข็งแกร่ง จะมีกี่ชีวิตก็คงจะไม่เพียงพอ แต่เวดาลาเองก็ไม่ใช่คนที่ขี้ขลาดอะไร ก่อนหน้านี้ริโมรุท้าทายเวดาลามาอย่างหนึ่ง หากว่าสามารถร่วมมือกันกับสองปีศาจโค่นล้มเวลซาร์ลงได้ โดยที่ตายน้อยกว่า10 ครั้งริโมรุจะพาเวดาลาไปเที่ยวที่ต่างโลกเพื่อเลือกซื้อมังงะที่ตีพิมพ์ใหม่ สิ่งที่แม้แต่ในความทรงจำของริมุรุก็ยังไม่มี เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆข้อเสนออันหอมหวานนั้นเวดาร่าคุงผู้ชื่นชอบวัฒนธรรม แห่งยุคสมัยใหม่จะปฏิเสธลงได้ยังไงกันล่ะ พอได้คิดดูแล้วในตอนนี้เองก็เหมือนจะกำลังเดินตามแผนการของริมุรุไม่มีผิด โดยที่หลอกให้มาตายอยู่ที่นี่ แต่ว่าถึงจะเป็นแบบนั้นแล้วเวดาร่าเองก็ไม่เคยแค้นริมุรุเลย หลอกได้ก็หลอกไปสิเวดาร่าก็ขัดริมุรุไม่ค่อยได้หรอกริมุรุนั้นน่ากลัวจะตายไป น่ากลัวยิ่งกว่าเวลซาร์ เวลซาร์หลังจากได้ยินคำพูดของน้องชาย เธอได้กล่าวว่า น่าประทับใจจริงๆเลยนะ โดนเจ้าสลามตนนั้นเลี้ยงดูซะเบ็ดเสร็จเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเรื่องแย่ๆซะทีเดียว เวลซาร์ได้เอ่ยชื่นชมเวดาร่าไปเช่นนั้น พลังของเวดาร่านั้นได้ดีดขึ้นมาอย่างมากจาก 300 ปีที่แล้ว ที่ได้เจอกัน อย่างแรกเลยก็คือตัวเขา มีร่างกายมนุษย์แล้วเวดาร่าเดิมทีแกนเวทมนต์อันบ้าคลั่งและไม่คิดที่จะควบคุมมันให้ดีพอ จึงไม่เคยได้มีร่างกายของมนุษย์มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ นี่ถึงจะไม่คุ้นชินแต่เวลซาร์เองก็จะพยายามอย่างเต็มที่ในการสั่งสอน เมื่อก่อนที่เวดาร่ายังบ้าคลั่งอยู่ คนที่จะต้องคอยสั่งสอนก็เป็นพี่สาวทั้งสองคนอย่างเวลซาร์และเวลกินนั่นแหละนะ เวลกินเองก็ไร้ความสามารถในการเห็นใจเวดาร่ามากเกินไป อ่อนโยนแบบนั้นแล้วเวดาร่ามันจะเป็นเด็กดีได้ยังไงกันล่ะ ช่างไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาเสียเลย ส่วนการสั่งสอนที่ได้ประสิทธิภาพนั้นก็ต้องเป็นแบบของเวลซาร์นั่นแหละ สั่งสอนด้วยกำลังลำแข้ง หากว่าไม่เชื่อฟังก็ต้องโดนกระทืบจนตาย และเมื่อได้เกิดใหม่ก็ต้องสั่งสอนอีกรอบ สั่งสอนไปเรื่อยๆจนกว่าเด็กคนนั้นจะเชื่อฟังอย่างแท้จริง นั่นคือเทคนิคการสอนของเวลซาร์ ในระหว่างที่เวดาร่ากับเวลซาร์กำลังเผชิญหน้ากันอยู่นั้น ดีอาโบได้กล่าวขึ้นมาว่าคือสำหรับท่านเวลซาร์แล้วพลังของพวกข้าก็อาจจะไม่อยู่ในสายตาก็จริง แต่ในเมื่อทุกอย่างได้ถูกจัดแบ่งมาอย่างลงตัวแล้วข้าก็คงจะทำอะไรไม่ได้ พอดีอาโบได้กล่าวแบบนั้นเทตราซ่าก็ตอบว่า นั่นสินะเจ้าขาได้เห็นเองก็ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจตระกูลมังกรอันตรายแบบนี้สินะ ถึงท่านเวดาร่าอาจจะดูไม่เป็นแบบนั้น แต่เมื่อเอาจริงก็น่ากลัวเหมือนกันสินะเจ้าขาณบนพื้นเองเทตราซ่ากับดีอาโบก็กำลังพูดคุยกันอยู่ พวกเขาคิดที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย ในตอนที่นายท่านเวดาร่าได้พ่ายแพ้ ในเวลาที่เวลาล่าต้องใช้ในการฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ พวกเขาจะต้องเข้าไปถ่วงเวลาเอาไว้เอง นอกจากนั้นแล้วพวกเขาก็ใกล้เคียงกับคำว่าเป็นผู้เฝ้ามองมากกว่า เวลาส่วนใหญ่ที่สายตาของพวกเขาได้เฝ้ามอง ไม่ใช่ตัวของเวลดาร่าแต่เป็นการต่อสู้ของท่านผู้นั้นมากกว่า หลังจากที่ดีอาโบได้แอบเข้าไป พาของมิลิมออกมาแล้ว ก็ได้แต่ต้องเฝ้ามองการต่อสู้ของนายท่านริมุรุกับกีเท่านั้น ดีอาโบก็แอบรู้สึกเศร้าอยู่ในใจเล็กๆ รู้อย่างนี้ พกป้ายไฟในการเชียร์มาด้วยดีกว่า และจากนั้นดีอาโบได้กล่าวขึ้นมาว่าคือดูนั่นสิขอรับ เจ้ากีนั่นก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะขอรับ แต่ท่านริมุรุอ่อนให้หน่อยก็ทำเป็นได้ใจ พอดีอาโบได้กล่าวแบบนั้นเทสโรซาก็ตอบว่า นั่นสินะเจ้าขา ถ้าเป็นท่านริมุรุแล้วล่ะก็ต่อให้เป็นแดงก็ไม่ตึงมือเลยสักนิด ท่านมีเมตตามากพอที่จะไม่เอาจริงกับเจ้านั้นตั้งแต่แรก แต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบังอาจมาทำหน้าเลือนๆเหมือนกับนายท่านริมุรุไร้ค่าอยู่เลยนะเจ้าขาคือน่าผิดหวังยิ่งนักที่เจ้านั้นยังคงมองความยิ่งใหญ่ของท่านริมุรุไม่ออก เพียงแค่คิดว่าตัวของข้ากับรุธนั้นเป็นขุมอำนาจเดียวกันแล้ว มันก็น่าอับอายจนแทบอยากจะมุดดินหนีเลยขอรับ หลังจากที่ดีอาโบได้กล่าวเสริมแบบนั้นเทตาซ่าก็เห็นด้วย ใช่แล้วเจ้าค่ะ ถ้าถูกท่านริโมโลเข้าใจผิดเหมารวมกันว่าเครือญาติปีศาจโบราณอย่างพวกเราไร้มารยาทเหมือนกับเจ้านั้นกันหมด ก็คงจะเสื่อมเสียชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของพวกเราแน่เลยเจ้าค่ะ ดีอาโบและเทตรซาได้พูดคุยกันอย่างสนิทสนมเช่นนั้น พวกเขาเองถึงจะไม่ได้วิวัฒนาการแต่ก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งระดับเดียวกัน กับจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว พวกเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบที่รุนแรงอะไรกับออร่าของมังกรที่แท้จริงสุดอันตรายนี้ ทั้งสองคนพูดคุยกันในสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดความลับระดับชาติเลยทีเดียว แต่ว่าก็ยังไงล่ะ ไม่มีใครได้แอบฟังพวกเขาอยู่แล้ว จึงจะไม่กลัวอะไรเลย ถ้ากล้าแอบฟังก็แอบฟังไปสิ พวกเขาจะตามหักคอเจ้าพวกคนที่รู้มากจนเกินไปเป็นรายบุคคลเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า